แจ่ว
เอาอย่างแน่นี่
พอดีพอดีเป็นของนั้น
ปกติหันบ่ค่อยได้อยู่เฮือนหั้นนะถ้าว่าไปเรียนน่ะออกสวน
โอ้ น้องเพิ่นกำลังสิลวก เส้นกระปุ้นเนาะท่านผู้ชม จนกลางหวดเนาะบัดนี้ซ้ำสิกินมื้อนี้สิกินเบิดบ่เนาะบัดนี้ ยังบ่ทันตำก็หอมก่อนเลย หอมปลาแดกเนาะ
ผมกินอาย
โอ้น้องเพิ่นกินมันจะแซ่บ เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
มักสมใจแล้ว
ทีมงานบ่าวแก้วเพิ่นมา ปิ้งไก่ต้อนรับโอ้ ก็สบายดีสบายดีท่านผู้ชม พบกันตอนเที่ยงวันที่8ธันวาคมปี2024เนาะ ถือว่าเป็น เดือนสุดท้ายของปี2024ก็เกียมต้อนรับปีใหม่นะท่านผู้ชมมื้อนี้มี โอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้อง ชนเผ่าต๊ะโอ๊ยเนาะบ้านละลาวเมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวันท่านผู้ชม ถือว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมยามเพื่อน เพื่อนมิตรสหายแล้วก็มีแผนสิไปพุ่นแหล้วเนาะเฮือนน้องหล้า น้องหล้าเนาะเพราะว่าเพิ่นสิ มีกิจกรรมหยังเนาะเฮ็ดกินสู่ทีมงานเฮากินท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งบรรยากาศเฮือนของ น้องหล้าเนาะสาวเผ่าต๊ะโอ๊ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปครับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชม
ที่เดินทางไปทางใดเนี่ย
ไปตลาด
โอ้
ของอิหยังเครื่องกิน
ไปซื้อ
โอ
เครื่องปรุง้ สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้สู่ทีมงานเฮา
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น
แนะนำตัวนั่นแหละชื่อหยังชื่อหยัง
ชื่อ ลัดดี
รัดฮะ
ชื่อลัดดี
น้องรัดดี
รัดดี น้องรัดดี อยู่บ้านไหนนะ
บ้านลาลาวใต้
บ้านละลาวใต้ เมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวันเนาะ
แม่น
น้องเกียมสิไปไสเนี่ยไปตลาด
แม่นเกียมสิไปตลาด
โอ้เกียมสิไปตลาดไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดแนวกินบ่
โดย
โอ้ พอดีเลยเนาะทีมงานเราสิตามน้องเพิ่นไป ตลาดเลยท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าน้องเพิ่นสิซื้อหยังมา แต่งกินเนาะมื้อนี้เนาะ อายุจักปีแล้วน้องรัดดีเนี่ย
อายุ18ปี
โอ้18ปีแล้ว
พอดีพอดีแจวเลยเนาะ
ยังเรียนอยู่บ่
เรียน อยู่โรงเรียนมศตะโอยม7
ม.7 แล้วโอ้จ
แม่นปีสุดท้าย
บปีนี้ปีสุดท้าย
ปีสุดท้าย
โดย
เอาไปพวกอ้ายก็สิตามน้องไปตลาดก่อน
เดินทาง เราสิเอาแม่เราไปนำเลยเด้อไปตลาด
ได้แอบนะที่แม่ติ๊กเลยเนาะ
เดินทางตลาด
โอ้น้องเพิ่นไปตลาดแล้วท่านผู้ชม เพิ่นไปส่งแม่เพิ่นขายเครื่องอยู่ตลาดแลงเนาะเฮาก็สิตามไปเลย เอาท่านผู้ชมตอนนี้ ทีมงานเฮาก็เดินทางออกจากบ้านลาว พอเราจะเข้าไปตลาดเมืองต๊ะโอ๊ยหมดแล้วเนาะ ตามหลังน้องเพิ่นไปเลย
เอาเลยไปเลยจังไรราคาน้ำหลังเอาใส่เลยในถุง
เอาอย่างแน่นี่
พอดีพอดีเป็นของนั้น
ออกหน้ามือนะ
เอาอีกของเรา พอบ่ เอาอีกของเราเอาอีกเลยนึง
พอดีอัน
ก็เอากำลังเล่นอีกเด้
โอ้
โอ้พอดีน้องหล้าเพิ่นมาฮอดบ่อนซื้อเครื่องแล้วท่านผู้ชม เพิ่นสิซื้อ แม่หยังเนาะเมนูหยังเนาะนี่แม่ค้า แม่ค้าขี้อายเนาะ
อิหยังแบบนี้
น้องเพิ่นซื้อ ข้าวปุ้นเนาะแล้วก็เครื่องปรุงไปตำ
อันนั้นบ่พอนะ
เพิ่นสิตำข้าวปุ้น
อยู่อีกตรงนึง
โอ้ไปแบบนี้เนาะ ตามน้องเพิ่นเมือเฮือนพุ่นแหละท่านผู้ชม ไปใส่ผู้สาวน้อยเนาะ แล้วเราว่าซื้อเครื่องเนี่ย
ได้แล้วได้ครบแล้วแม่
ได้แล้วเครื่องครบเสียแนวกินเนี่ยมื้อนี้ สรุป
ตำข้าวปุ้น
ตาข้าวปุ้นโอเคไป
แม่น
กลับเลยเนาะไปเฮือนน้องเลยท่านผู้ชม
ตอนนั้น
ไปเลยไปเมื่อก่อนเลย แล้วก็สิตามน้องเพิ่นไปเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นเทศบาลเมืองต๊ะโอ๊ยเนาะแขวงสระ
กำลังล่างพักอยู่ตรงนั้นเนาะ
เนาะหลังจาก กลับจากตลาดท่านผู้ชมใช่ว่า น้องล่าเพิ่นก็ เตรียมล้างผักล้างหยังแช่ข้าวปุ้นเนาะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดเมนูตำ มื้อนี้ หมู่บ่มาจักคนบ่นี่หมู่
บ่มาเขาออกไปสวนเบิด
โอ
ไปกว้นมันเบิด
หมู่บ่อยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าก็เจ้าก็ญาติเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไปเฮ็ดเวียก ก้นมันบ่ยามนี้เนาะ
แม่น แม่นกวนมัน
โอ้ แต่ว่าหมู่เพิ่นไปก้นมันหมดแล้ว เหลือแต่น้องเพิ่นผู้เดียวบ่ได้ไปเพราะว่ามื้อนี้เพิ่น คาเวียกอยู่เฮือน เวียกหลายเนาะ ทางเข้าโรงเรียนแน่เพิ่นน่ะมื้ออื่นไปโรงเรียนบ่มื้ออื่น
แม่นมื้ออื่นไปโรงเรียน
มื้ออื่น วันจันทร์ไปโรงเรียน เรียนอยู่ม.ใดแล้วล่ะ
ม.7
ม.7 แล้ว
โดย
โอ้จบปี นี้แล้วเนาะม.7 แล้วเพิ่นว่า
ไอ้เจ็ดอยู่ได้เลยนี่บ่
แม่นพักวันที่วันเสาร์ก็ออกไร่ออกสวน
คนมันเนาะ
แม่น
คนมัน
มื้อนี้คือบ่ได้ไปซะมื้อนี้
มื้อนี้พักเฮ็ดหาฟืนก็เลย
โอ้เพิ่นไปเอาฟืนเบิดแล้ว พักก่อนเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ได้ไปให้
ฟืนเบิดไปหาฟืนก่อน
แต่ว่าน้องล่าเพิ่นเป็นสาวเผ่าต๊ะโอ๊ยนะท่านผู้ชมสาวเผ่าต๊ะโอ๊ย
น้องรัดดี
เกมสิตำแล้วท่านผู้ชม กินเผ็ดอยู่บ่ปกติเนี่ย
เผ็ด
กินเผ็ด
มักกินเผ็ดแม่น
มักกินเผ็ด
แม่นมักกินเผ็ด
โอ้ ทีมงานเราเจอ <laughs> ของยากแล้วมื้อนี้เนาะ น้องมักกินเผ็ดซ้ำบัดนี้
เอาเผ็ดๆเลยนะ
<laughs>
เจอลูกกันได้บ่ทัน
น้องเพิ่นมักกินเผ็ด หมู่ก็บ่อยู่จักคนเนาะ
แม่น
หมู่ไปลิ้นมาแล้ว
โทรหาร้านก็บ่ได้
อืม ปกติไผเฮ็ดกินอยู่เฮือนเนี่ย
สองคนเอื้อยไผกับน้องเอง
โอ้เจ้ากับเอื้อยไผ
แม่น
เปลี่ยนกันเฮ็ดเนาะผู้ใด
ผู้ได้ทันกับผู้นั้นเฮ็ดก่อน
ผู้ใดว่างกับผู้นั้นเฮ็ด เขาว่าเจ้ามั่นขนาดเขา ว่า บักแก้วว่าเจ้ามั่นขนาดว่าบ่ได้อยู่เฮือนเลยว่ะแม่นบ่
แม่นเลย
ว่าไปเฮ็ดเวียกตลอดทุกมื้อว่ะ
ไปปกติหันบ่ค่อยได้อยู่เฮือนหั้นนะถ้าบ่ไปเรียนน่ะออกสวนบ่ค่อยได้อยู่เฮือน
โอ้ เราว่าเจ้าดุมั่นขนาดว่ะ นั่งเฮือนบ่ติดเลยว่ะ
<laughs> บ่ปานนั้น
กับนางใจนะมั่นขนาดว่ะ เพิ่นมั่นได้เลยท่านผู้ชมถือว่า ไปให้เนาะว่างจากเฮ็ดให้ก็ไปเอาฟืน ว่างจากเอาฟืนก็มาเฮ็ดเวียกเฮือนเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง เฮ็ดสวนผักอีกเฮือนเพิ่นน่ะ แต่ว่าดุมัน ขยันเพียรเนาะ ใครแต่บ่ได้ตำข้าวเนาะอยู่นี่เนาะ
บ่ได้ตำมีโฮซีแล้ว
โอ้มีโฮงซีแล้วบ้านเจ้าเนาะ มีไฟฟ้าแล้วสบายเนาะ
แม่น
แต่ก่อนก็ตำเอาเฮือนบ่แต่ก่อน
ต
ตำคือกัน
เช้าตำแลง
ตอนเพิ่นอายุ15ตำตลอดได้ตำเขา
โอ้ เจ้าก็ท่านได้ตำบ่
ตำทัน
ทันเนาะ
ตอนเอื้อยไผบ่ได้ยังบ่ทันได้เอาเอื้อยไผหั่นนะ น้องก็เป็นคนตำมีแต่ว่า
เจ้าเป็นผู้ตำเข้า
สี่คน
แต่ก่อนบ้านเพิ่นบ่มีไฟฟ้านะท่านผู้ชมก็เพิ่น ตำเข้า โอ้ ลวกเส้นบ่บัดเนี่ย
แม่นเตรียมสิตำ
โอ้ย ลงไปถ่ายรูป น้องเพิ่นกำลังสิลวก เส้นกระปุ้นนะท่านผู้ชม หลังจากที่แช่น้ำไว้ประมาณ20 นาทีแล้ว ก็สิ ลวก แล้วเพิ่นก็สิมาตำเนาะตอนนั้นน้องเพิ่นเตรียมเครื่องไว้แล้วเนี่ย เครื่องเพิ่นเนาะ
ตำ ปรุงเรียบร้อยเลย ใส่ปลาแดกมัน
ยัง
โอ้
อืม
ใส่ปลาแดก
ยังไม่ใช่
ยังไม่ได้ใช้น้ำปลาร้า
ผักก็สิลวกใส่น้ำข้าวปุ้นเลยบ่เนาะโอ้ ตัวน้องเพิ่นสิลวกใส่น้ำกันกับ ข้าวปุ้นเลย
ผักวง เอาผักอันนี้แทน
ปกตินี่ตำดูบ่
มักตำมักกินมักกินส้มหั่นนะ
โอ้
ก็เลยดูตำ
มักกินส้ม
แม่น
เลยดุตำเนาะ
มีออร่าเด้
ตำ
เบิ่งตัวเราขาวแล้วกินส้มตลอดเลย
ตำบักหุ่ง
ทีมงานเราสิฮัดกินส้มคือกันเลยขาวคือกัน
ตำบักหุ่งบ่มักอะ
บ่มักตำข้าวปุ้นนี่แหละ
โอ้มักตำข้าวปุ้น
อันดับแรกเลย
บ่ได้มักปานใด
ตัวที่หนึ่งในใจเลยตำข้าวปุ้น
แม่น
บักหุ่งบ่ปานใดเนาะบักหุ่งเนาะ
แม่นบ่ปานใด
มักตำข้าวปุ้นที่สุดประมาณนั้น
มีโอกาสให้ทีมงานเราจัดอีกตำข้าวปุ้นคนยากข้าวปุ้นเลย ออกซะเลย
โทรศัพท์ไปรับ
โอ้ ปลาจนกลางหวดเนาะบัดนี้ ส่ำสิกินมื้อนี้ สิกินเบิดบ่เนาะบัดนี้
บ่ย่านดอก
<coughs> เพิ่นมักอยู่แล้วเนาะ
ของมักเด้
ของมัก เออ เอา เอาน้ำเย็นหดก่อน เพิ่นว่าฮ้อน จับบ่ได้ โอ้ เฮือนครัวเพิ่นนี่คักเนาะ <coughs> เฮือนครัวโบราณเนี่ย สังเกตเนาะ เฮือนครัวโบราณ มีแต่ติบข้าวเนี่ย มีแต่ของ มีแต่กระยังท่านผู้ชม
ต้มไก่ท่าเด้
อันนี้เพิ่นฮู้ว่าทีมงานเฮาสิมา เพิ่นย่างไก่ไว้ท่าแต่วานนี้ พอดีบ่าวแก้วเพิ่นกินไก่บ่ได้ เพิ่นก็เลยว่า น้องเพิ่นก็เลยบ่ต้มเนาะ
เปลี่ยนเมนูใหม่
เปลี่ยนเมนูใหม่
ปุ้นบัดนี้
บ่าวแก้วเพิ่นกินไก่บ่ได้ เพิ่นเป็นขี้กาก
เบิ่งนี่คือน่าจะแซ่บเลยเบิ่งนี่ สุดยอดเลยในการปรุง เชื่อมั่นในฝีมือนะ ทุกอย่างนะ แซ่บ แซ่บจังได๋ก็
แซ่บ ไปได้ ต้องเอาเค็มๆ เผื่อไว้เลย เผื่อมันจางเด้ เฮา
เพิ่นมักเผ็ด เพิ่นสิเติมบักเผ็ดใส่อีก
เฮาใส่เนื้อ เค็มแล้วบ่
เติมบักเผ็ดใส่อีก
เค็ม
มันยังบ่เผ็ด
โอ้ มันยังบ่เผ็ดอีก
<laughs> พอแล้วตอนนี้
เผ็ดหมดเป็นโลเลยว่าบ่เผ็ดนะ ยอมแล้ว โอ้ ขาดบ่ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้ หยดสุดท้ายเลย
ถือว่าคันอันแป้งนัวหมดนี่ถือว่าเรื่องใหญ่เลยเนาะ
<laughs> แนวกินมาแต่น้อยเด้
เดิกส่ำใดก็ได้ไปซื้อเด้ คันว่าอันแป้งนัวหมดนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยเนาะ สำหรับครัวของคนลาวเฮา ถือว่ากินประจำ เนาะ
อ๋อ เกือบครึ่งกระซามเลย
เป็นลึกเนาะ
สองโกได้ส่ำนี้เลย
สมว่าเพิ่นมักอีหลี
ตื่มอีกโกหนึ่ง พอดีเลย เต็มเลย
เคยตำสู่ผู้บ่าวกินอยู่บ่ ผู้บ่าวเล่นเฮือน
บ่
ฮะ
บ่เคย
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 มื้อหน้าแล้วอย่าลืมตำให้เด้อ
ผู้บ่าวมาเล่นเฮือนก็ตำให้ลาวกินแน่
ใส่หมากเผ็ดหลายๆ โลด
ใส่เกลือหลายๆ โลด ลาวจั่งฮู้ความ
ให้มันเล่นบ่ทัน
ให้ลาวกินเกลือหลายๆ
เอาถุงไปถุงไว้นะ
โอ้โห
ครกใหญ่อลังการขนาดครก นี่ครก
ยังบ่ทันตำก็หอมก่อน หอมปลาแดกเนาะ
หอมกลิ่นอาย
โอ้ ฝาเหลืองนี่ปลาแดกลาวบ่นะ
บ่แม่นน่าจะเป็นปลาแดกไทย
แม่น
น่าจะปลาแดกไทยป่ะ
ปลาแดกไทย นำตลาดปลาแดกไทย
โอ้ปลาแดกมาจาก ประเทศไทยนะท่านผู้ชมถือว่าขายดีเด้ปลาแดก กวดนี่ถือว่าจากประเทศไทยเนาะ
แม่น
มาฮอดลาวแล้วกวดเท่าใดน่ะมาฮอดลาวน่ะ
ขาดบ่ได้เลย กว่า10,000
10,000
แม่น
10,000 กีบ
โอ้
กวาด10,000 กีบ
ถ้าเป็นเงินบาทนี่ก็ประมาณ10 15 บาทประมาณนั้นละ20 บาทกับ10ปลายพันเด้เนาะ ถือว่าถูกเด้ถือว่าขายดีเนาะโอ้ เฮ็ดแบบยำเลยเนาะซัวเลยบัดเนี้ย
กระทุกบ่พอได้หลายโพด
เออมันล้นโคกแล้วเพิ่นน้องลาเพิ่นว่า
มันเป็นยำ
ถ้ามีกุ้งทะเลมาใส่เนาะ
ยำ
เออ
เนาะมันก็จะเปลี่ยน
แต่ว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นลืมเนาะ
สูตรวันนี้ติดสูตร
ลืมใส่ถั่วโอ้ยังบ่ครบสูตรเพิ่น <laughs> ลืมใส่ถั่ว แต่ว่าตำฝั่งลาวเดี๋ยวนี้เพิ่นนิยมใส่ถั่วเด้เดี๋ยวนี้นะ ตามร้านตามหยังแต่ปกติเราตำอยู่เรือนนี่บ่ค่อยได้ใส่ ก็ขึ้นกับผู้มักท่านผู้ชม
เอาดีดอกแบบนี้
เออน้องหล้าเพิ่นมักแบบนี้เนาะ
ไปเดี๋ยว เอ้าต้องมาอยู่ห้างนะแม่
เอาไปไปแบ่งไปแบ่งไป
ให้เด็กน้อย
เออเอาไปไปเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินนำกันหั้นแหละบ่ให้เด็กน้อยผู้ใหญ่มากิน รูปแล้ว นี่น้องใช้ผ้าถาดเลยของเรา โอ้ขาดบ่ได้เลยผักกับเนาะท่านผู้ชม โอ้
ขึ้นมาไม่แต่ส
ย่างบ่ได้ตกใจบ่ได้เฮือนเนาะ สั่นขนาด
จะตุ้มซับ
อ๋อย่างแล้วตกใจว่าเฮือน
จะตุ้มซับนะเห็นเอ็ดทับอีกจ้ะ
อ่ะตัวไหนตัวไหน
โอ้ยทับ
เออ
ใจเลยทับอีกจ้ะ มา
อืม โอ้น้องเพิ่นกินมันจะแซ่บ เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
ของมักสมใจยาว
แซ่บเนาะของมักเลยเนาะตำข้าวปุ้นน้องเพิ่นมักอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เอาเอิ้นท่านผู้ชมเพิ่นกินนำแหน่
มาเด้อกินส้มนำกันเด้อ
เอากินส้มนำน้องลาเด้อตำข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะ น้องลาตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นแซ่บๆนี่
จะได้แต่บ่มีหมู่มากินนำเนาะ
แม่นบ่มีหมู่ไปเบิดแหละ
หมู่ไปเวียกหมดเนาะ
อืม
ผู้บ่าวเพิ่นมากิน
พอสมมุติอัน ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งคลิปแล้ว อยากให้น้องล่าตำสู่กินนี่ได้บ่ หึ
ได้
ได้เนาะ มาหาน้องล่าให้น้องล่าตำสู่กินเด้อท่านผู้ชมถ้าบางเทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วเพิ่นอยากกินโอ้ฝีมือน้องล่าเด้เนาะ
ติดต่อทางทีมงานเราได้เนาะ
เออติดต่อทีมงานเลยมากินอยู่เฮือนน้องเลยเนาะ น้องล่าเนาะบ้านละลาวเมืองโต้ยแขวงสาละวันท่านผู้ชม
ตำให้กินแบบแซ่บๆสุดฝีมือเลย
ตำมากินแบบกันเองเลยนะ
ใส่หมกเผ็ดหลายๆโลด
มะเขือโลนึงเพิ่นว่า
ผู้ใดกินเผ็ดหั้นมากินนำได้ แต่ว่าผู้ใดบ่มักกินหั้นตำให้บ่ได้ดอกเพราะว่ามักกินเผ็ด
โอ้ ต้องมักกินเผ็ดเด้เนาะ คันบ่มักกินเผ็ดนี่ตำให้บ่ได้เนาะเพิ่นว่า เอา กิน กิน ทีมงานเฮา เป็นได เผ็ดสมใจบ่ ยัง อ้ายว่ายังบ่เผ็ดปานใด ธรรมดา นี่ยังธรรมดาอยู่ ยังพอกินได้อยู่ว่ะ คันเผ็ดอีหลีนี่ โอ้ กินบ่ได้ดอก ทีมงานเฮา
บ่ละกะ ขอบใจ ขอบใจ ไปนั่งรับนะ ขอบใจนะ
กินมันหมดไหม ไปใช่หนึ่ง
จ้าเราตื่นแล้วนะ ตัวแกรับ ใช่ จะยกอยู่
หมากหุ่งบ่มีบ่อยู่เฮือนน่ะ หมดเนาะ หมดแล้วเนาะ
มีต้นบ่มีหมาก
โอ้
เป็นแต่กกบ่ หมากไปใส่หมด
มื้อเช้านี่เพิ่นไปเกือไก่ ทีมงานเฮาขี่รถลัดบ่ทันเนาะ พอดีไปพบเพิ่นอยู่เคิ่งทาง เพิ่นออกมาแต่เกือไก่เช้า เกือทุกมื้อบ่ไก่
บางมื้อ
บางมื้อ บางมื้อก็ผู้อื่นไปมา อ๋อ ไผเฝ้าซะอยู่สวน
บ่มี
บ่มีไผเฝ้าเลย <laughs> มีปิ้งไก่อีกบ่นี่น้องละ โอ้ มีปิ้งไก่อีก ปิ้งไก่ต้อนรับบ่าวแก้วเนาะ ทีมงานบ่าวแก้วเพิ่นมาปิ้งไก่ต้อนรับ โอ้ ซี้นหยังอะนะ
ซี้นควาย
ซี้นควาย โอ้ ซี้นควายมาแต่ไส
เอามาแต่บ้านพ่อตัง
เพิ่นแก้ฮีตบ่
มีบุญหยะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดบุญกินงะ ได้ซี้นมาเนาะ เพิ่นแบ่งให้ <laughs> คือสิเผ็ดขนาดเนาะ
เผ็ด
<laughs> คือสิเผ็ดขนาดเนาะ น้องหลาเพิ่นน่ะ เอา สามท้ายกัน อิ่มบ่บัดนี้
อิ่ม
อิ่มแล้วเนาะ โอ้
กินหลายเติบ
สมใจอยากแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
สมใจแล้ว
น้องเพิ่น กินข้าวปุ้นเนาะท่านผู้ชม มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามเฮือนน้องหล้าเนาะ บ้านลาลา เมืองตะโอ๊ย แขวงสาละวัน ขอบใจ ขอบใจน้องหล้าเด้อ
โดย ขอบใจ
ที่ต้อนรับทีมงานเนาะ แล้วก็ตำ โอ้ ตำส้มสู่กิน แซ่บแซ่บแซ่บเนาะท่านผู้ชม ถ้าอยากกินก็นำมากิน
<laughs>
อยู่บ้านใดนี่น้อง อยู่บ้านใดนี่ล่ะ
บ้านลาลาวใต้
บ้านลาลาวใต้
แม่น
เมืองตะโอ๊ย
แขวงสาละวัน
ตะโอ๊ย แขวงสาละวันเนาะ
เดี๋ยวสิมี EP 2 อีก
เพิ่นเป็นสาวเผ่าตะโอ๊ยเด้อท่านผู้ชม
สามอีก
สำหรับน้องหล้านี่สิมีอีก EP ต่อๆ ไปอีกท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็น้องหล้านี่เด้อ ขอบใจน้องหล้าหลายๆ เนาะ ถือว่าพักผ่อนแล้วบัดนี้เนาะ บ่ได้ไปไสบ่
ไปส่งเครื่องให้ลูกค้า
โอ้ น้องเพิ่นสิไปส่งเครื่องให้ลูกค้าได้ เพราะว่าน้องเพิ่นขายออนไลน์เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาไว้ตอนแลงๆ ทีมงานเฮาสิมาถ่ายทำน้องเพิ่นอีกท่านผู้ชม จังใดก็ขอบใจ วิถีชีวิตน้องเพิ่น เอา บ๊ายบายแน่น้องหล้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆ เด้อน้องหล้าเด้อ